ปีชงในภาษาจีนหมายถึงการปะทะ ซึ่งคำว่าชงไม่ได้แปลว่าร้ายเสมอไปนะครับ แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ซึ่งบางครั้งการชงก็เป็นการนำสิ่งที่ไม่ดีออกไปทำให้การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนนั้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเป็น2เท่า แต่คนส่วนใหญ่มักจะรู้จักแต่ชงในเรื่องแบบไม่ดี หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางร้าย เช่น อุบัติเหตุ เจ็บป่วย เป็นต้น และสำหรับปีชงในตำราจีนดั้งเดิม มีแค่ปีชง หรือปีปะทะรุนแรงเท่านั้น แต่ความเชื่อในปัจจุบันแต่ละปีจะมีทั้งปีชงโดยตรง หรือชง 100% และยังมีปีชงร่วม โดยในปี 2569 ปีชงตรง คือนักษัตรปีชวดนะครับ คือจะเป็นปีที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือ 100% หรือคนที่เกิดปีพ.ศ. 2467 2479 2491 2503 2515 2527 2539 2551 2563 ชาวนักษัตรปีชวดจะมีโอกาสเกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ที่อาจสร้างแรงกดดันหรือท้าทายเป็นพิเศษ และควรระวังในเรื่องของสุขภาพและความสัมพันธ์ในปีนี้ แนะนำว่าควรเสริมดวงชะตาด้วยการทำบุญให้มาก โดยเน้นที่การสวดมนต์ ภาวนาและไถ่ชีวิตสัตว์นะครับสำหรับท่านที่เกิดปีคัก คือผู้ที่เกิดปีเดียวกันกับปีนักษัตรในรอบปีนั้นๆ นั่นก็คือปีมะเมียนะครับ ในปี 2569 นี้ ท่านอาจจะต้องเผชิญกับความอึดอัด จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัดและอาจพบกับสถานการณ์ที่ท้าทายในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะเรื่องงานและความสัมพันธ์ หากท่านมีแผนจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็ควรระวังและเตรียมตัวให้รอบคอบด้วยนะครับ ต่อมาคือปีเฮงครับ ซึ่งก็คือนักษัตรปีเถาะครับ ที่อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คดีความเรื่องเอกสารต้องรอบคอบ ห้ามค้ำประกันใครเด็ดขาดนะครับ และอาจโดนประทุษร้าย ชาวปีเถาะอาจพบเจอเรื่องความกดดันจากหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ และภาระที่ไม่คาดคิด ในปีนี้ท่านควรจัดการเรื่องงานอย่างใจเย็น และให้เวลากับการดูแลสุขภาพจิตด้วย และปีผัว คือนักษัตรปีระกา ท่านอาจเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรืออาการเจ็บป่วยที่ไม่คาดฝัน การตรวจสุขภาพประจำปีและการพักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยได้นะครับ และระวังผู้ใหญ่ในบ้านเจ็บป่วย การงานหยุดชะงัก หรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่คาดคิด ความรักที่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก ซึ่งก็แก้ได้ด้วยการใจเย็นและให้อภัยนะครับ ตามความเชื่อของคนจีน คนที่เกิดปีนักษัตรที่โดนปะทะ หรือปีชง ไม่ควรไปร่วมในงานศพ แต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ แล้ว ก็ควรนำกิ่งใบทับทิมติดตัวไปด้วย และก่อนเข้าบ้านให้ใช้น้ำสะอาด ใส่กิ่งใบทับทิมปัดทั่วบ้านก่อนเข้าบ้าน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การละเว้นการไปส่งศพ การอยู่ในพิธีฝังศพหรือนำหีบศพลงหลุม เพราะเชื่อว่าดวงชะตาจะได้รับผลกระทบทำให้ร่างกายเกิดการเจ็บป่วย หรือกิจการค้าประสบปัญหาต่างๆ และหากใครตรวจเช็คแล้วพบว่าปีเกิดของตนเองตรงกับปีชง และต้องการที่จะแก้ชง เพื่อเสริมดวงให้ไม่ติดขัด สามารถทำได้ด้วยวิธีดังต่อไปนี้นะครับ คือ 1. ไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอียะ ตามความเชื่อของคนจีนการไหว้เทพเจ้าไท่สวยจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้เนื่องจากเป็นเทพยดา ผู้พิทักษ์รักษาดวงดาว มีอิทธิพลสำคัญต่อดวงชะตาของมนุษย์ตามคติโหราศาสตร์จีน โดยในประเทศไทยสามารถไหว้ได้ที่วัดจีนทั่วไป เช่น วัดเหลงเน่ยี่ หรือวัดมังกรกมลาวาส วัดทิพยวารีวิหาร วัดโพแมนคุณาราม เป็นต้นนะครับ 2. ทำบุญกับสัตว์ เพราะคำว่าไท่สวยมีความหมายถึงดาวพฤหัสบดีในภาษาจีนโบราณ ซึ่งเป็นดาวแห่งความดีงามและผู้ใหญ่ การทำบุญช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆ เช่น การไถ่ชีวิตโคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมดาวพฤหัสบดีให้มีพลังมากขึ้นครับ 3. ทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เช่น การบริจาคโลหิต ทำบุญลงศพ บริจาคเงินผ่านมูลนิธิ หรือโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ และ 4. พกวัตถุมงคล นอกจากทำบุญไหว้พระแล้วเราก็สามารถพกวัตถุมงคลแก้ปีชง เพื่อให้เกิดความอุ่นใจ และช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ เช่น ปีเสียท้าวเวสสุวรรณเป็นต้นนะครับ ก็ขอให้ทุกปีนักษัตรประสบแต่ความสุขความเจริญ อุปสรรคใด ๆ แก้ไขได้ผ่านพ้นไปได้เงินทองไหลมาเทมา ผู้คนและเทวดาเมตตาให้โชคให้